ชนะเพชรเกียรติยอดยิ่งครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาเดือนเต็มๆครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เกียรติยอดยิ่งครับ
อยู่ที่จังหวัด
ชุมพรครับ
มีใครไปเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วบ้างที่นั่น
เพชรอันดาแล้วก็คนที่ค่ายอีกหลายๆคนครับ
ก็คือพวกเพื่อนๆพี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
อายุ 16 15จะ16แล้ว
อายุเท่าไหร่ เราสูงเท่าไหร่
163ครับ
น้ำหนักไปปล่อยมากี่กิโลครับ
50 กิโลครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ได้มวยเดินครับมวยเดินแลกเขาครับ
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเจ้านาวี เคยเจอไหม
เคยครับ
กี่ครั้งละ
ครั้งเดียว
เป็นไงบ้าง
ก็แพ้มา
พาแพ้เข้ามาวันนั้นต่อยกันที่
ที่ทุ่งตะไอชุมพรทุ่งตะโกครับ
ไหนนะ
ชุมพรครับ
ชุมพรเลยอ๋อแล้วแพ้เวท
ครับ
ช่างต่อยหรือปล่อยต่อย
ช่างครับ
ช่างต่อยแพ้เขาเวทเท่าไหร่วันนั้น
ฮะ
แพ้เขามาเวทเท่าไหร่
แพ้เขามา101 ปอนด์
101 ปอนด์แต่วันนี้มาต่อย102
ครับ
เมื่อเช้าที่สอบหนักแล้วเป็นไงบ้างเกินหรือขาด
ก็เกินอยู่3 ขีดครับ
3 ขีดก็ประมาณ 0.6 ได้
ครับผม
แต่ก็มีปัญหานะเหมือนมาวิ่งตอนเช้าร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ร้อยครับ
100% เนาะสูงแข็งแรงไม่ว่าเย็นนี้พร้อมเอาชัยชนะกลับคืนเลยป่ะ พร้อมล้างตาได้เลยนะวันนี้นะ
พร้อมครับ ครับ
เราไฟต์นี้คุมมาประมาณกี่กิโล
คุมมาก็ ประมาณ3-4 กิโลครับ4 กิโลได้
3-4กิโลได้เนาะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
48ไฟต์ครับ
เราคนจังหวัด
ชุมพรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ก็ฝากแรงเชียร์แรงใจ กำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับ